คุณผู้ชมครับวันนี้ผมมี gadget ดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับในมือผมที่นะครับก็คือ ForMovie S5 Projector แบบพกพานะครับวันนี้ผมอยู่ที่ร้านเพลินทวีซึ่งเป็นร้านกาแฟย่านลาดกระบังนะครับที่นี่นะครับนอกจากจะเป็นร้านกาแฟแล้วก็ยังมีโรงคั่วเป็นของตัวเองด้วยที่สำคัญด้านหลังผมนี้นะครับนี่ก็คือ campsite นะครับเดี๋ยวผมจะพา S5 ตัวนี้มาดูว่าจะสามารถตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์กันยังไงครับ คุณผู้ชมครับและนี่คือพี่เอแห่งเพลินทวีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมพี่เอครับได้ข่าวว่าพี่เอนี่มี2ประเด็นเน้นๆเลยใช่ไหมครับวันนี้
ครับประเด็นแรกคือเนาะผมมีในส่วนของโรงคั่ว
ครับ
ทีนี้มันก็จะมีเรื่องของอยากจะใช้โปรเจคเตอร์เนี่ยในการเรียนการสอนของตัวเองแล้วก็ในส่วนของมีลูกค้าบางคนเนี่ยเขาอยากจะใช้ ในส่วนของการทำการประชุมหรือ present อะไรอย่างนี้ด้วยครับ
ครับเพราะว่าที่นี่ก็ออกแบบมาสำหรับเป็น private ซึ่งเข้าใจว่าที่นี่เป็นบ้านส่วนตัวของพี่เอด้วย
ใช่ ใช่ครับ
เจ้า ForMovie S5 นี่นะครับก็เป็นโปรเจคเตอร์แบบพกพาซึ่งจะสามารถตอบโจทย์ก็คือสามารถที่จะเสียบนะครับมันมีช่องต่อ
อืม
HDMI พี่เอสามารถที่จะเอาคอมพิวเตอร์ใช่ไหมมีการเรียนการสอน
อืม ครับ
พี่เอก็ HDMI ต่อกับคอมพิวเตอร์นะแล้วก็โปรเจคออกมาที่จอทำให้การเรียนการสอนนั้นง่ายแล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ อืม น่าสนใจ
อีกประเด็นหนึ่ง
ครับประเด็นหนึ่งคือผมมามีส่วนที่เป็น outdoor เนาะเป็นสวน
สวยมากสวยมาก
ก็พอดียังทำไม่เสร็จแต่ก็มีโปรเจกต์ว่าอนาคตเนี่ยตัวนี้เราอยากทำเป็นสวนแล้วก็อาจจะมีเป็นอาหารตอนช่วงเย็นแล้วก็มีเครื่องดื่มนิดหน่อย
ครับ อ๋อ
มันก็น่าจะสามารถทำเป็นเหมือนหนึ่งเราฉายอย่างเช่นวันไหนที่มีฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าผมอยากจะฉายเป็นแบบภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ให้กับลูกค้าได้ดูในอนาคตก็น่าสนใจนะครับ
อ๋อ ครับ ซึ่งในอนาคตนะพี่เอเขาก็นอกจากที่จะขายกาแฟแล้วมีโรงคั่วแล้วนะครับก็จะบริการทางด้านอาหารและเครื่องดื่ม outdoor ด้วยเหมือนกันพี่เอนี่เป็นแฟนฟุตบอลตัวยงเลยนะเมื่อกี้เราคุยกันนะครับซึ่งพี่เอเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่อยากปิดร้านอ่ะบางทีเราอยากจะเปิดแล้วก็ให้แบบเพื่อนๆนะครับหรือว่าลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะรับชมฟุตบอลไปด้วยกันได้เลยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาเจ้า
ครับ ใช่ อืม ครับ
S5 เนี่ยไป project ข้างนอกและให้เห็น
เดี๋ยวต้องลองดูว่าเป็นไงบ้าง
เลยเนาะให้เห็นภาพกันไปเลยดีกว่านะพี่เอนะและนี่ก็คือฉากจำลองนะที่เราเอามาจากสตูนะครับตัวนี้คือ
ครับ
backdrop ที่สตูดิโอของเราเองเนี่ยนะผมเอามาประกอบการตัดสินใจให้กับพี่เอนะครับว่าแสงเลเซอร์ที่ออกมาจากเจ้าตัว S5 เนี่ยนะครับจะสามารถสู้แสงแล้วก็ตอบโจทย์ให้กับพี่เอได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าพี่เอจะชอบไหมนะ ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมผมก็กำลังจะ set up แบบ basic นะครับให้กับพี่เอดูก่อนนะว่าพี่เอเนี่ยถูกใจ solution นี้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดพี่เอถูกใจตรง solution นี้แล้วก็แปลว่าผ่านนะแต่ว่ายังไงเนี่ยเราก็ต้องออกไปฉายข้างนอกให้พี่เอก็ดูอีกทีว่ามันสามารถตอบโจทย์ทั้งในข้างในแล้วก็ข้างนอกได้หรือเปล่านะครับ เป็นไงครับพี่เอพอใจไหม
ดีนะครับผมว่ามันสะดวกเพราะว่ามันเล็กแล้วก็ จริงๆแล้วจากที่ พี่เก่งทำให้ดูมีฉากที่เอามาดัดแปลงเนี่ยมันก็ใช้ได้ดี
ครับ
แต่จากที่ลองก็คือฉากธรรมดาทั่วไปก็ใช้ได้
นะส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นถ้าเป็นใน
และ
indoor ตรงนี้นะนอกจากที่จะเอาไว้รับชมภาพยนตร์นะกับครอบครัวแล้วนะฮะก็จะสามารถที่จะต่อคอมพิวเตอร์ผ่านทางสาย
ใช่
HDMI นะเพื่อจะ
อือฮึ
สามารถเอาข้อมูลนะครับ Presentation ขึ้นจอนะก็ตามที่พี่เอให้โจทย์ผมมานะก็สามารถที่จะใช้ร้านกาแฟใช่ไหมครับแบบเป็น
อืม อืม
private meeting หรือ private
อืม
อะไรอย่างเงี้ยได้เนาะนะ
ใช่ใช่มันก็สะดวกนะครับ
ก็พอถูกใจนะ
ใช้งานได้สะดวกดีครับ
โอเคนะแล้วเดี๋ยวเราเอาไปทำข้างนอกกันว่ามันจะสามารถทำได้ดีกว่านี้ไหม
ได้ อืมได้ได้ลองไปดูครับผม
โอเคไหมโอเคครับ แล้วตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับพี่เอเขากำลัง enjoy กับไฮไลท์ฟุตบอลอยู่นะครับตอนนี้ผมกำลังใช้ฟังก์ชันในการที่ใช้ YouTube นะครับแล้วก็ cast YouTube เนี่ยเข้าไปที่เจ้าตัว S5 เนี่ยครับแล้วก็ได้ภาพออกมาอย่างที่เห็นตรงนี้ครับ
โอ้โหแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ จังหวะของดาบิดเดเกียให้แม็กควายตรงนั้นเนี่ย เอริกเซนเปลี่ยนแกนครับ แอนโทนี แอนโท
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมและนี่คือทั้งหมดของ ForMovie S5 นะครับอย่างที่เห็นนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะ casting นะครับแล้วเขาก็มีแอปพลิเคชัน built-in นะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Spotify หรือว่า Netflix นะครับหวังว่าโซลูชันดีๆที่เราเอามามอบให้พี่เอวันนี้จะถูกใจพี่เอนะครับเป็นไงครับ
ถูกใจมากเลยครับเยี่ยมมากชอบมากครับโดยเฉพาะในช่วงที่เราปิดไฟมืดเนี่ยมันจะยิ่งทำให้ภาพชัดมากขึ้น
ใช่นะครับก็เจ้าตัว S5 นะครับก็จำเป็นที่จะต้องควบคุมแสงให้ได้ไม่พอประมาณนะครับถ้าเกิดเราเปิดไฟแบบนี้ก็สีก็จะ drop ลงนิดนึงแต่ว่าสามารถดูได้สำหรับวันนี้ผมพี่เอเนาะ
ขอบคุณมากครับ
ไปกันแล้วครับสวัสดีครับ